อื้อหือ อื้อหือ เรียบ อื้อหือ เรียบ อื้อหือ อื้อหือไม้เดียว ลากสายไปแล้ว นี่ ลากเข้าไปในป่านู่นเลย นี่ไง เอากัด เอากัด บิน เรียบร้อย ไม้เดียว เรียบร้อย ซ้ำ สวัสดีครับผม สวัสดีนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะนาเป่าฮะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผม พาไม้ตกปลาช่อนครับผม วันนี้ก็พามาตีปลาช่อนนาน้ำท่วมครับผม วันนี้ก็พามาลุยหมายอำเภอนาทมครับผม วันนี้ก็ออกหมายไกลเลย หมายก็จะเป็นนาน้ำท่วมครับผม นี่ฮะ หมายข้างหลังครับผม รู้สึกว่าน้ำน่าจะเพิ่งขึ้นครับผม น้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับผม มาวันนี้ก็ออกมาก็9 โมงกว่าแล้วครับผม ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะฮะ มาถึงก็ลมเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม ไปครับผม อื้อหือ อื้อหือเรียบร้อย ตัวแรก ช่อนป๊อกครับผม นี่ จุดแรกนั้นมัน ไม่มีตัวครับผม นี่ก็เลยขี่รถออกมาอีกหน่อยหนึ่งครับผม ไซส์อ้วนๆครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่มาก โอเคครับผม เก็บปลา เรียบร้อย เข้าไปเข้ามามีตัวออกมากัดจนได้ ไซส์สวยด้วย อ้วนตับ เข้าไปเต็มปากเลยครับผมเนี่ย โอ้โหอ้วนมากปลา นี่ครับผม ตัวที่สองครับผมไซส์อ้วนๆเลยปลาอ้วนมากฮะหมายนี้ แต่ปลาค่อนข้างระแวงครับผม คนก็เยอะฮะวันนี้ <laughs> ไปมุมไหนก็เจอแต่คนเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม โอ้โห นี่ไง เห็นกัดแมลงครับผมก็เลยลองตีดู ชิบ ตัวที่สามครับผมโอ้โหดูดิปลาอ้วนทุกตัวครับผมเนี่ยแต่ละตัวไซส์อ้วนๆทั้งนั้นเลยครับผม โอเคตัวที่สามครับผมเก็บก่อน ไม้เดียว ไม้เดียว พุ่งลงมากัดเลย ริมคันนาครับผม ช่อนปอก นี่ครับผม ดีไม้นี่ปลาอ้วนทุกตัวนะฮะ ดูนี่ท้องแต่ละตัวครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บปลาก่อน ลากสายไปแล้ว นี่ ลากเข้าไปในป่านู่นเลย นี่ไง จะลากไปไหน เอ้าหลุด โอ้ยสายหย่อน เนี่ยปลายังอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย โอ้ มีตัวตาม กัดฟิต ตาม ตามตาม ตามมาถึงนี่เลยเนี่ย นี่นะเนี่ยโอ้โหไล่ โอ้โหมีหลายตัวนะเนี่ย นะ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ เอากัด เอากัด โอ้โห ดีนี่ ปลามีหลายตัวด้วยตรงนี้ ตัวไม่ใหญ่ครับผมเนี่ย โอ้โหทะลุตาเลย ตื่นไปหมดแล้วมั้งนี่ปลาเนี่ยโอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อน เรียบร้อย น้ำตื้นๆครับผม ไซส์ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย อ้วนๆเลยปลา ดูครับผมไซส์ อ้วนๆครับผมดูท้องปลาแต่ละตัวครับผมอ้วนทุกตัวเลย ตรงนี้น้ำตื้นๆครับมันเป็นทางที่น้ำท่วมครับผม มันเลยทีนี้เดี๋ยวลุยต่อ ไม้เดียว ไม่เห็นด้วยครับว่ามันกัดเมื่อกี้ มันดึงคันไปเลย คันกระตุกก็เลยวัดสวนครับดีที่มันไม่คายไปก่อน นี่ครับผมช่อนป๊อกครับผม นี่ ตรงนี้มันเป็นร่องพอดีครับผมก็เลยลองตีดู โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บปลาก่อน กัดเน้นๆ จะกัดดีไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย ซ้ำ นี่ครับผม ไซส์อ้วนๆครับผมปลาตัวไม่ใหญ่แต่ปลาอ้วนมากเลย ตรงนี้มันเป็นนา พอดีมัน น้ำมันต่อกันครับไอ้ตรงนี้เนี่ยครับผม กับตรงที่ผมตีตรงถนนที่น้ำท่วมนะครับผม น้ำตื้นๆเนี่ยมองเห็นดินเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บก่อน โอเคนะฮะกลับบ้านกันดีกว่าครับผม ฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม กำลังตกปลามันๆเลยฮะ ช่วงนี้ก็พายุเข้าครับผม พอถึงเวลามันก็มาทุกวันเลยฝน โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันครับผม นี่ครับผมผลงานวันนี้ กี่ตัวเนี่ย8 แต้มครับผมโอ้คายลูกปลาออกมาด้วยครับผมลูกปลาหมอฮะ นี่ฮะ8 แต้มครับผมไซส์อ้วนๆเลยปลา หมายนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกครับผมปีนี้ฮะ น้ำก็น่าจะกำลังขึ้นครับผม ปลาก็ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ โอเคครับผมฝนตกแรงแล้วครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องลาแล้วครับผมฝนตกละไปแล้วครับผม